โอ้ เจม อยู่นี่ เลยเหรอ
ฮ่าฮ่าว้าวว้าวฮ่า ฮ่าว้าวว้าวฮ่า ฮ่าว้าวว้าวฮ่า ฮ่าว้าวว้าว
จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ เอาไมค์มาแต่ไม่ได้ใช้ไมค์ <laughs> อันนี้มาพบกับ YamaAim อีกแล้วนะคะ กับ ของกินและ คนมาด้วย เธอต้องแนะนำตัวไหมไม่ต้องหรอก
สวัสดีครับ
แล้วเจมจินั่นเองนะครับ
พี่เจมส์ครับ
อันนี้ก็เลยมากินบาร์บีคิวกัน เอาดูรีวิวมาว่ามันเป็นเนื้อย่างแบบว่าเราไม่ต้องปิ้งเอง
จริงเหรอจริงเหรอ
ใช่
ทำไมเราไม่ต้องปิ้งเองแล้วใครจะปิ้งให้เรา
เสียงจริงเหรอของเธอเฟกมากเลยเจม
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า เขาปิ้งยังไงทำไมเราถึงไม่ต้องปิ้งเองเจมชอบกินเนื้อไหม
อืม ชอบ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 
โอเคงั้นร้านนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เราเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนละกันร้านเปิดแล้วใช่ไหมอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนละกันว่ามีอะไรให้เรากินบ้างเพราะตอนนี้หิวมากแล้วเจมก็น่าจะหิวเหมือนเรา
ไม่ <laughs>
เข้าไปกินคนเดียวก็ได้ปะโถโอเคเดี๋ยวเข้าไปในร้านกันนะครับ
ครับ
こんなことになるなんて出会う前に分かってたら、もう少しだけちゃんとした僕を見されたはずなんだ。どうしたらいいのかなんて頭では分かってるけど、逃げないちょっとした言葉で嬉しい顔が出ちゃって。
เขาบอกว่าตอนนี้มีโปรนะคะว่า เอาหายไปแล้ว6ไม้199ซึ่งตอนนี้เจ้าเจมบอกว่าเจ้าเจมอิ่มอยู่ <laughs> ก็เลยจะสั่งเป็น6ไม้แทนเราจะไม่ได้สั่งเป็นเซตนะเจมเอาอะไรอีกเปล่า
เอา ตอนที่แพงที่สุด
อะไรวะ เจมบอกว่าเอาอันที่แพงที่สุดเดี๋ยวนะอันนี้มันจะเป็นเซตของเขาแล้วก็ อันนี้จะเป็นไม้ไม้ให้เราเลือก เจมอยากกินน่องซี่โครงเหรอ
ใช่ใช่มันแพงสุด
ได้ จัดไปงั้นเราจะสั่งเป็นโปร6ไม้เดี๋ยววงแป๊บ ตอนนี้เราสั่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะยื่นเมนูที่เราสั่งให้พนักงานแล้วนะ ที่เราบอกว่าเราจะไม่ต้องปิ้งเองเพราะว่าเรามีตัวช่วยคือเจ้าโครงเหล็กข้างหน้าของเรานี่เอง จะมันคืออะไรเขายังไม่เอาถ่านมาใส่ให้เราเลย มีคนบริการให้ด้วย เทน้ำเปล่าไหม <laughs> เป็นบาริสต้าเก่าเหรอ เรากับเจมโดนขวางกั้นด้วยไอ้เครื่องปิ้งอันเนี้ย ส่วนใหญ่เวลาเจมกินเนื้อเจมจะกินเนื้ออะไร หมายถึงว่าส่วนไหน
กินหมดเลย กินทั้งตัว
เดี๋ยวเรามารอเนื้อมาก่อนละกันเนาะ ตอนนี้เขาเอาเนื้อมาเสิร์ฟให้เราแล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ารอแป๊บหนึ่ง อ๋อ มันยังไม่มีฐาน <laughs> ก็นึกว่ารออะไรวะ แต่อันไหนมันคืออะไรไม่รู้เลยอะ
อันนี้ลูกค้าเคยมาทานหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังนะครับทุกไม้จะมีเฟืองแบบที่ลูกค้าเห็นครับเวลาวางเราก็วางเฟืองตรงนี้ลง
เอาเฟืองไว้ตรงร่อง
ใช่ครับวางเฟืองไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ปุ่มตรงนี้เราก็จะทำหน้าที่นะครับ
นี่
ปุ่มนั้นคือให้มันเลื่อนอ๋อ
เอ้ยมันหมุนเองเหรอ
ตัวปรับถ่านให้ลงแล้วกดค้างเอาไว้อยากให้อยู่ระดับไหนก็กดค้าง
อ๋อ
แล้วเอาถ่านลงยังไงครับ
กดค้างไว้ครับขึ้นลงค้างไว้เหมือนกัน
ขึ้นลงค้างไว้
อันนี้ขึ้นสุดอยากให้ลงสุดแล้วก็กดค้างไว้
อ่า
ถ้าไม่อยู่ระดับไหนลูกค้ากดค้างไว้แล้วยกมือออก
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตปรับขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ โอ้ย
ก็ตรงนี้เป็นที่วางพักอาหารไว้ก่อนได้ถ้ายังไม่อยากทานช่องนี้ใส่ขยะแล้วก็ไม้เสียบนะครับ
ค่ะ
นั่งต่อได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เออมันเจ๋งมากเลย
มันเจ๋งไหมเธอ
ดูดูดูมันมีระบบฐาน automatic ด้วยนี่
มันเหมาะกับคนซนๆแบบเธอนั่นแหละ
แล้วก็ฐานล่องเรือนี่มันจะโคลงเคลงเล็กน้อยเวลาเราย่างอาหาร ดูแล้วเพลิดเพลินสายตา ไม่แนะนำสำหรับคนเมาเรือ
ขออีกรอบไม่แนะนำสำหรับอะไรนะ
คนเมาเรือ
เออ ไปเรามากินกันเถอะ บอกว่าอันนี้มันจะเป็นเครื่องที่มันหมุนหมุนหมุนให้เรานะ ซึ่ง ไอปุ่มนั้นมันคืออะไรนะ ไอปุ่มข้างบนนั้นอะ <laughs> ใช่ใช่
ปุ่มเนี่ย ปุ่มนี้มันคือปุ่มเปิดปิดเอาไว้เปิดแบบระบบย่างแบบ
ปุ่มเปิดปิด
automate
โอเค แล้วก็ปุ่มนี้ก็คือที่เจมเล่นไปเมื่อตะกี้
ใช่ปุ่มนี้มันสนุกมาก
เป็นปุ่มโครงเคงของเรือ
เรือถ่านไม่
เจมไฟมันลุกอ่ะ แบทพิทคืออันที่มันเยอะๆ แล้วว่าอันนี้
อันนี้
เขาบอกว่าอันนี้คือเราปิ้งใช่ไหม พอถ้ามันสุกแล้ว
แล้วสามชั้นอยู่นู่น
สามชั้นอยู่นู่น
แล้วเนี่ยอะไร
ใบพาย
ใบพายอยู่ไหนวะ
ไม่มีรูป
อ๋อก็ว่าไม่เคยเห็น
ถ้ามันสุกแล้วเราก็จะเอาน้องเขามาวางไว้ข้างบนนี้ เจมบอกว่ามันคือที่วางมือถือ ซึ่งจริงๆไม่ใช่
ใช่
มันไม่ใช่ที่วางมือถือ แต่มันยังไม่สุกอ่ะ เจม <laughs> ถ้ามันร่วงลงไปนะ
เก็บยังไงล่ะทีนี้
ถ้ามันร่วงลงไปนะเธอ ตอนนี้เนื้อ มันคือเนื้ออะไรก็ไม่รู้แหละ มันมาอยู่ในจานเราเรียบร้อยแล้ว กินดีกว่า เจมอันนี้อร่อยอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
อันนี้
มันคือเนื้ออะไรครับผม
แต่มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
ตอบให้ท่านผู้ชมมาตอบคำถามกันว่าเนื้อที่คุณเห็นนั่นคือเนื้ออะไร
เจมบอกว่าจะให้เล่นว่า <laughs> อันที่เรากินไปเมื่อกี้คืออะไร
อ่า
เอาจริงๆเรายังไม่รู้เลยป่ะเจม
ใช่ถ้าคุณตอบถูกส่ง SMS มาเลยครับที่นี่ ตอบรางวัล
เออมันคือ vlog นะไม่ได้ไลฟ์ <laughs> ลองกินลองกินเจมลองกิน
เทียบ ให้ท่านผู้ชมดูว่าเนื้อหน้าตาเป็นไง
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
กับอันนี้
อ่า
มันคืออะไร
ถ้าคุณรู้อย่ารีรอนะครับส่ง SMS มาที่ 085 555 555 ตอนนี้เลยนะครับรางวัลรออยู่
เจมต้องกินเจมกินเลยอันนั้นน่ะที่เราให้ไปอ่ะ
ที่เหลือมันกินยังไง
ใช่เธอต้องกินเธอต้องกิน
วิธีกินให้ถูกต้องนะครับหนึ่งเราต้องคีบเนื้อขึ้นมาให้มันพอดีมือสอง
อ่ะ
เราต้องจุ่มลงไปที่ เศษพริกนะครับ
เสร็จพริก
สามเราก็จุ่มลงไปที่เนื้อแดงๆ
เออ
สี่ เราก็จุ่มไปที่ น้ำนะครับ เพียงเท่านี้
ทำไมจุ่มอะไรเยอะจังวะ
คุณก็จะได้เนื้อสูตรพิเศษแล้ว
ขอความรู้สึกแบบเชฟเชฟหน่อย
สุโกยเดสเน
ไปกินอย่างอื่นเดี๋ยวไม่
มันให้ความรู้สึกแบบว่ามันมีความมันอยู่ในตัว
อ่า
เพราะมันมีมัน
อ่า
แทรกอยู่ระหว่างกรอบ
อ่า
แล้วมันก็
มันคือเนื้ออะไรเจม
ผมขอตอบครับ มันคือ เนื้อแบรนด์พีชนั่นเองครับ
เอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้นวะเรายังไม่รู้เลย
あなたのことが好きだなんて言えないです。この気持ち伝わるかな。浮き足だって空回り、何も言えずまたさよなら。あなたのことが好きすぎてたまらないです。明日こそは言えるかな。あなたも僕に同じように恋してたらなんて考えちゃうんだ。
เอ็มลืมบอกไปว่าอันเนี้ยมันคือผงมันไม่ใช่ผงปาปริก้านะแต่ว่ามันเป็นผงที่เขาเรียกว่าเป็นผงยาเบี้ยนเพราะว่าเขาบอกว่าบาร์บีคิวร้านเนี้ยมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ มันคือยาเบี้ยนสไตล์บาร์บีคิวอะไรสักอย่าง อันนี้เขาก็เลยเรียกว่าเป็นผงยาเบี้ยนนะคะ เท่าที่เอ็มรู้มา ซึ่งรสชาติมันก็จะคล้ายๆหม่าล่า แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบจัดหรือว่าติดลิ้นแล้วแบบลิ้นชาเหมือนขนาดหม่าล่าอะไรอย่างนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วหรือว่า ซอสอันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ในตอนนี้มื้อนี้ของเราได้หมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะ น้องเตาว่างไปแล้ว เจมอิ่มไหม อิ่มไหม
อิ่มอิ่ม
เบ็ดเสร็จค่าเสียหายของมื้อนี้นะคะ ดึง380 บาท ไม่แพงเลย แล้วก็อิ่มด้วย ตอนนี้เราออกมาจากร้านบาร์บีคิวแล้วนะคะ หลงทางในสยามแล้ว อันนี้คือเดินมาทำอะไรอ่ะ
เดินมาเด็ดดอกไม้ใบไม้
เดี๋ยวรอการ recommend ของหวานจากใน Discord อยู่ว่าเราจะไปที่ไหนดี ชีวิตชีวาอยู่ไหน เขาบอกว่าอยู่สยามสแควร์ ซอย 5 เนี่ย ซอย 5 เจม
ไหนอ่ะ
เราลองเดินเรียบๆดูไหมขวาหรือซ้าย
ทางขวาซ้ายขวา
ขวาหัน
ไม่ใช่
หันกลับเข้าห้างเหรอ
เดิมที่เดิม
ปกติเจมชอบกินของหวานอะไรอะเออว่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวนะ
หาที่ไหนไกล
ทำไมเจอไวจังวะ ไม่หนุกเลย
อ้าว มันไปเปลี่ยนก็ได้ถ้าเจออะไร
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน จริงๆ จริงๆงานเนี้ย เราเคยเห็นเขามารีวิวกันเยอะแล้วแหละ แต่ว่าเรา
เข้าเลยปะ
<laughs> เป็นคนใจร้อน
มันร้อน
มีโต๊ะเปล่า
แดดมันร้อนจะเข้าก็เข้าเลย
มีโต๊ะเปล่า เข้าเลยก็ได้
เข้าไปนะ
会えない日が続いてる。
รออันนี้นะ เอาบัวลอยบิงซูใช่ปะ
ได้ได้ได้
โอเค สั่งอาหารตรงนี้ไหมคะ เอาบัวลอยบิงซูซอสไข่เค็มค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ
ก็อันนั้นไม่ใช่ขนม
ขนมเนี่ยแหละ
อ๋อโอเค
มันจะขนมอย่างอื่นไหม
อ๋อ
เอาไปแล้วเอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้อ่ะนะ
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ แต่ว่าเราไม่เคยกินบัวลอยใน บิงซูเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อันนี้คือนมกับไข่เค็มเหรอ ลองนี้เจม
ได้
แต่เจมต้องถอดแมสก่อนนะ เจม
อืมอร่อยอร่อย
ไอ้บ้า <laughs> กินดีๆ
อ่า ราดราดราดก่อนราดก่อน อันนี้คืออะไร
นมปะ น่าจะนมธรรมดา
อันเนี้ย
ไข่เค็ม
ราดไงเนี่ย
เอานมก่อนเอาแบบนมก่อนแล้วเธอก็ชิมนมก่อนว่ามันโอเคไหมอ่ะแต่เขาบอกว่ามันคือบัวลอยไข่เค็มเธอก็ต้องกินแบบที่มีไข่เค็มปะ
ใช่
มันราดไม่ได้สวยอ่ะ
<laughs> นี่มันต้องราดอย่างนี้
อ่ะ โชว์
อ่า
อ่ะไข่เค็มอ่ะ
ไข่เค็มนี่มันเนื้อมันจะหนืดตอนราดต้องมี texture นิดนึง
อ่ะทำไง
เราต้องหมุนวนหนึ่ง
อืม อ
อันนี้เขาเรียกว่าการ dip ไข่เค็ม
ืม อะไรนะ
อ่า การ dip ไข่เค็ม เราจะต้องหมุนวนให้น้ำมันค่อยๆซึมลงไปอย่างช้าๆมันจะคล้ายๆกับการ
มันจะเค็มมาก
drip กาแฟ
มันจะเค็มมากไหมอ่ะ
อ่า ไม่เค็มหรอกมันก็มันๆอร่อย การ dip ที่ดีจะต้องค่อยๆหมุนวน อย่างสวยงาม
เจมันจะละลายนะเราว่าเราต้องรีบจ้วงไหม
ไม่ไม่
โอ้ โอ้
<laughs> แต่เสียงชัดขึ้นแค่นั้นแหละ ว้ายหก
อืม มันแปลกดี <laughs> เหมือนนั่งอยู่กับเจมอยู่ข้างๆอะแต่เราถ่ายในกระจก มันจะเห็นเรา มันจริงด้วย
อืมอร่อยเลย
เจ้าเจมและบิงซูของเขา ได้หมดเกลี้ยงไปแล้วซอสไข่เค็มก็หมดเหรอเจม หมด
ใช่ไหมถูก
มีคนให้ตังค์ด้วย
อ่า
<laughs> หมดเกลี้ยงเลยอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อิ่มไหมครับ
อิ่มครับ
ไอ้กินชีวิตชีวาเสร็จแล้ว พาเจ้าเจมไปเติมพลังกับของหวานแล้ว
พอกินชีวิตชีวาเสร็จก็มีชีวิตชีวา
พร้อมที่จะไปไหน
กลับบ้าน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่คุยกันไม่ได้คุยกันแบบนี้เปล่า เราวัดด้วยดิ <laughs> เจม เมื่อกี้มีการนัดแบบกระทันหันกับแก๊ง Discord นะคะ ก็คือพี่ออฟกับพี่แป้งว่าจะไปเล่นบอร์ดเกมกันที่ Stronghold คิดว่าน่าจะเป็น Stronghold แหละอันนี้คิดเอง ปกติเจมเคยเล่นบอร์ดเกมไหม
เคยครับ
เล่นบ่อยปะ
ไม่บ่อยครับ นานๆ
เออมันถามคำตอบคำจริงๆว่ะ <laughs> เจมา เดี๋ยวเดินเล่นรอพี่แป้งกับพี่ออฟก่อนละกันนะ ไม่ได้มันเร่งพี่แป้งกับพี่ออฟเลยนะ ไม่ได้มันเร่งแต่อย่างใดเลย <laughs> แต่เขาจะออกมากันเองอ่ะ และตอนนี้เราได้อยู่กับ ID Killer <laughs> พี่แป้ง ใช่เอาสีแดง
สีเขียวฮะ
พี่แป้งกับพี่ออฟชวนมาเล่นบอร์ดเกมนะคะ ซึ่งพอถามเจมส์เจมส์ก็บอกว่า มาเล่น เป็นคนง่ายๆแบบนี้แหละอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าพี่ออฟยังไม่มา พี่ออฟไปธุระที่พารากอนเดี๋ยวพี่ออฟจะตามมา พี่แป้งชอบเล่นเกมแบบไหน เล่นบอร์ดเกม
อุ้ยเยอะ ส่วนใหญ่ก็เล่นปาร์ตี้กับเพื่อนแหละแมวระเบิด
ปาร์ตี้มาก
ปาร์ตี้มากบอกเลยอวารอนวนไปจ้า
ตีกันตายไปเลย
ตีกันตาย werewolf เอยอะไรเอ่ย
แต่เราจะมาเล่น Dixit กันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเกม base พื้นฐานที่ทุกคนที่เล่นบอร์ดเกมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
ฮ่า ฮ่าว้าวว้าวฮ่า ฮ่าว้าวว้าว ฮ่า ฮ่าว้าวว้าว
ในตอนนี้พี่ออฟกับเจมส์กำลังไปเลือกเกมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาว่างนี้ให้เป็นประโยชน์โดยการช่วยพี่แป้งทำมาหากิน ด้วยการให้พี่แป้งโปรโมทร้านซะหน่อยนะ
นี่ค่ะฝากร้านมินิซอรี่ด้วยนะคะ ขายกิฟต์ขายโบน่ารักสไตล์คุณหนู ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวเอ็มแปะ ลิงก์ไว้ให้แถวแถวเนี้ย แถวแถวตรงเนี้ย แถวแถวนี้แหละ
น่ารักมากเลย
น่ารัก
เป็นโบเป็นกำมะหยี่นะคะ มีหลายสีมากเลยนะคะ
ไปอุดหนุน
ไปดูได้ในไอจีนะ
พี่แป้งได้เลย เดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้นะครับ หมดไปแล้ว1วันกับการมาเที่ยวสยามของเอม ตอนแรกก็มีแค่เอมกับเจมเท่านั้นแหละ สองคนนี้มาไงก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ขอบคุณที่ชวนเอ้ย อะไรกัน <laughs> ขอบคุณที่ชวนมาเล่นบอร์ดเกมนะคะ
ฝากรักจ้ะ อะไรวะเนี่ย
เพื่อนด้วยค่ะสตองโฮค่ะ
อ๋อ อันนี้คือร้านบอร์ดเกมอ่ะมองไม่เห็น บอร์ดเกม นี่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 ไม่เดี๋ยวมันกลับให้ เมื่อกี้เราเล่นกันไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงไม่รู้ ตั้งแต่บ่ายสอง
นานมาก
เหมือนวาร์ปอะ
ใช่
ตอนนี้มีโปรคนที่4 บาทเดียวนะคะ
เล่นตั้งแต่ตี 5
ตอนนี้มีโปรคนที่4บาทเดียวถึง31มีนา
ได้มาเล่นกันเยอะๆนะ
ใช
แต่คลิปนี้ออนวันที่30
่ เอ้ย เขาตัดไวกว่านั้นน่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวกับเอมนะคะ วันนี้ เอมขอปิด vlog หน้าร้านสตองโฮและแบดบีคิวแล้วกัน <laughs> โอเคค่ะ
ขายของเก่ง
บ๊ายบายนะ